สวัสดีและยินดีต้อนรับพี่น้องบรรดาชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกนะ รับซื้อเหรียญที่ นักสะสมต่างจังหวัดท่านผู้ชมฮะหลายๆจังหวัดที่ส่งเข้ามาในช่องของป.ปลาเดี๋ยวป.ปลาจะเร็วนิดนึงท่านผู้ชมฮะเพราะเราจะเปิดกันสองกล่องเนาะ ลืมบอกเลยท่านผู้ชมฮะสวัสดีและลืมบอกท่านผู้ชมฮะกล่องนี้รู้สึกว่าจะมาจากจังหวัดนครสวรรค์ท่านหนึ่งนะนักสะสมเขาไม่ประสงค์ออกนามท่านผู้ชมฮะเราก็ให้ดูแค่จังหวัดก็พอเนาะได้ดูแค่จังหวัดกันก็พอแล้วกล่องหนึ่งก็ท่านผู้ชมฮะที่กำลังป.ปลากำลังเปิดอยู่นี้ก็รู้สึกว่าจะมาจากเขตบางบัวทอง รู้สึกว่าจะเป็นนักสะสมที่เคยส่งเหรียญให้ช่องของป.ปลาแล้วท่านผู้ชมฮะนะ ครั้งแรกที่เขาส่งเหรียญมาเขาได้รับเงินจากช่องของป.ปลาแล้วเนี่ยเขาก็อ่ะหาเหรียญส่งให้ช่องของป.ปลาอีกอ่ะป.ปลาก็ฝากขอบคุณนักสะสมทั้งจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็นนทบุรีใช่ไหมบางบัวทองนี่นนทบุรีเนาะ <laughs> เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาเลือกจะเปิดกล่องไหนก่อนฮะเปิดกล่องเบาๆก่อนเนาะเบาๆก่อนท่านผู้ชมฮะจากจังหวัดนครสวรรค์อ่ะเจ้าของดูอยู่ไหมเอ่ย เอฟ ซี นครสวรรค์ท่านนี้อ่ะโอเคเนาะเอาดูกันว่าเป็นเหรียญที่ช่องป.ปลารับซื้อไหมถ้าเป็นเหรียญที่ป.ปลาไม่รับซื้อป.ปลาตีตายเลยท่านผู้ชมฮะนะ ถือว่าดื้อฮะถ้าเป็นเหรียญที่ช่องป.ปลาไม่รับซื้อถือว่า เอฟ ซี ดื้อจริงๆท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันป.ปลาจะลำบากนิดนึงถ้าเป็นเทปกาวป.ปลาขอ อืมเดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะช้าๆนิดนึง <laughs> เขาติดถุงมือท่านผู้ชมนะเขาจะติดถุงมือโอเคเนาะอ่ะมาดูท่านแรกกันก่อนท่านผู้ชมฮะ อ่ะโอเคฮะเรา ดูตรงนี้เลยนี่เป็นเหรียญเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวป้าจะใส่กล่องคืนให้เขาเพื่อแอดมินไปเช็คต่ออ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญที่ห่างหายไปนานแล้วล่ะช่วงป้ายุ่งงานก็ไม่ได้ประกาศไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้อ่ะท่านผู้ชมฮะนานๆก็จะเข้ามาหาครั้งหนึ่งนี่คือเหรียญหนึ่งบาทท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งบาทอ่าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะเขาเรียกหนึ่งบาทหลังวัดรูปแบบพระเศียรใหญ่เดี๋ยวทำพระเศียรเล็กให้ให้ให้ดูอีกก่อนเนาะราคาระดับ สี่ห้าพัน เลยอ่ะแล้วก็มามาคู่กับหนึ่งบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะ ช่วงหน้านู้นท่านผู้ชมฮะเข้ามาเยอะมากเลยเข้ามาเยอะมากเดี๋ยวป้าปาจะเก็บเลยนะฮะ ปึ๊บอ่า เข้ามาเยอะมากช่วงก่อนๆโน้นเนาะอ่ะ ราคาไม่สูงท่านผู้ชมฮะนะก็คงไม่ต้องพูดกันละนักสะสมรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วแหละเนาะว่าราคาอยู่ประมาณไหนอันนี้ก็เป็น <laughs> ติดติดมาท่านผู้ชมฮะอ่าบางทีเราเราช่วยรับได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยเขาจะมีเหรียญแบบนี้แอดมินก็จะช่วยเช็คแบบนี้ท่านผู้ชมฮะถ้าหากตั้งหน้าตั้งตาจะส่งเหรียญแบบนี้มาตั้งหน้าตั้งตาส่งเหรียญแบบนี้มาก็คงต้องคุยกับแอดมินก่อนเพราะว่าเป็นเหรียญที่ บอกตรงๆว่าแบ่งปันยาก ขายออกยากท่านผู้ชมฮะนะเอาง่ายๆว่าเขาไม่มีกำไรมาจุนเจือทางครอบทางครอบครัวช่องประปาเนาะครอบครัวช่อง <laughs> แต่ถ้ามีเหรียญเด็ดมาบ้างเนี่ยเราก็ไม่ใจใจใจจืดใจดำท่านผู้ชมใครฝากมาอ่านี้ก็เป็นเหรียญอ่าห้าสิบสตางค์ตาแผ่นดินท่านผู้ชมฮะนะปีศูนย์อ่าปีสองพันห้าร้อยอ่ะเนาะอ่ะท่านนี้เอาวางไว้ก่อนจบสองรายการท่านผู้ชมฮะอ่าโอเคเนาะมีอะไรก็ไปคุยกับแอดมินท่านผู้ชมฮะการส่งเหรียญนะอ่ะ ชื่อเนี่ยท่านผู้ชมฮะอืมเราได้กันมาห้าเหรียญเลยนะ ดูออกไหมเอ่ยท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ สิบ บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเป็นวาระแรกสำหรับสิบบาทที่ระลึกที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงิน อ่ะวาระต่อๆมาที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะที่มีขนาดใหญ่ไงท่านผู้ชมที่ผลิตออกมาจากเนื้อเนื้อนิกเกิลนะก็มีวาระเดียวเนี่ยท่านผู้ชมฮะครองราชย์ยี่สิบห้าปีนะท่านผู้ชมฮะเหรียญของรัชกาลที่เก้า ครองราชสมบัติครบยี่สิบห้าปีปะปาพูดผิดไม่เอ่ยไม่ได้ทำรายการนานแล้วเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ผลิตตั้งแต่ปีอ่าท่านผู้ชมฮะหนึ่งสี่ใช่ไหมสองห้าหนึ่งสี่อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่จะบอกว่าผ่านการใช้งานก็ยังไงอยู่ก็ผ่านนั่นแหละเนาะอ่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บ <laughs> ขาดการเก็บรักษาอย่างดีท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะเนี่ยเหรียญเนี่ยนะเขายังมีราคาซื้อขายกันอยู่แต่เสียดายว่ายอดจำนวนการผลิตเขาค่อนข้างเยอะหนึ่งล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะราคาก็ไม่แตะหลักพันหลักหมื่นเนาะนั่นหมายความว่าแตะหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองโอเคอ่ะ เดี๋ยวป้าปา วางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเป็นเหรียญเจ้าแรกท่านผู้ชมฮะอ่ะใส่กล่องเลยดีกว่าจะได้ประหยัดเวลาท่านผู้ชมฮะขอบคุณสำหรับนักสะสมจังหวัดนครสวรรค์นะฮะหากได้รับเงินจากแอดมินค่าเหรียญแล้วก็ อ่ะส่งหาเหรียญส่งมาต่อนะเพราะป้าปายังยืนอยู่ตรงนี้ยังนั่งทำรายการอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะก็ยังรับซื้อกันอยู่เนาะอ่ะต่อมาท่านผู้ชมฮะกล่องที่สองรู้สึกว่าจะมีค่อนข้างหลายเหรียญท่านผู้ชมฮะแต่ว่าจะมีเหรียญเด็ดไหมเจ้าแรกมีเหรียญเด็ดไปแล้วนะอ่ะบางบัวทองท่านผู้ชมฮะจะแพ้นครสวรรค์ไหมเรามาดูกันอ่า โอเคเนาะ อันนี้เหรียญจากบางบัวทองท่านผู้ชมฮะนักสะสมท่านนี้ก็น่าจะเคยส่งเหรียญในช่องของปาปาอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญอะไรเอ่ยอ่าท่านผู้ชมฮะ เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะโอเคฮะท่านผู้ชมอ่ะแค่นี้เราก็ดีใจแล้วเนาะสำหรับนักสะสมที่กล้าส่งเหรียญในช่องของปาปาอันนี้ก็เป็นใบรายการกับสมุดบัญชีธนาคารปาปาแนะนำนะท่านผู้ชมว่าใครส่งเหรียญมานะให้เขียนชื่อจริงอยู่แล้วแล้วก็พยายามเขียนลายติดมาท่านผู้ชมนะฮะถ้าเป็นไปได้นะเขียนลายติดมาเวลาแอดมินเขาเช็คเนี่ยเขาจะได้ง่ายนะเวลาเราเช็คเงินเราจะเช็คง่ายบางครั้งก็ไม่ต้องไปหาชื่อจริงเอาละลายอยู่ไหนใช้ชื่อลายอะไรเอ่ยแบบนี้ปาปาอยากให้แต่ละกล่องเนี่ยระบุ อ่าชื่อลายติดมาด้วยเนาะโอเคไหมฮะอ่ะดูอะไรกันก่อนท่านผู้ชมฮะเราดูกันอย่างนี้ไปเลยเนาะได้จบจบแบบสมบูรณ์ท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญที่มาจากท่านผู้ชมฮะเขตบางบัวทองอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะเนาะปอปาคงจะไม่แกะแล้วล่ะนะหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีศูนย์ห้า เหรียญของรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทขนาดใหญ่ซึ่งผลิตออกมาหลายครั้งนะแต่ใช้ระบุปีศูนย์ห้าปีเดียวก็น่าจะผลิตปีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดมาเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะพอจบจากปีศูนย์ห้าก็รู้สึกว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยใช่ไหมที่มีเหรียญหนึ่งบาท แต่ก็ชุดสตางค์เมื่อกี้เนี่ยนะอ่าหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์อะไรประมาณนั้นของชุดปีห้าร้อยลองจากตรงนี้ท่านผู้ชมฮะจบจากปีนี้แล้วก็ไปเป็นปีห้าร้อยหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะปีหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยจะเห็นก็ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ใช่ไหมอ่ะประมาณนั้น ท่านผู้ชมฮะโอ้โห นี่คือเหรียญ หนึ่งบาท ครุฑปีหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะใครมีสามารถติดต่อส่งส่งช่องของปะปาได้นะส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาพูดคุยกับแอดมินโอเคเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะเนี่ยเหรียญหนึ่งก็ไม่ขาดยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะนะ เอาใครที่มีฮะผลิตเยอะท่านผู้ชมฮะหลายหลายล้านเหรียญเลยนะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ่าเป็นเหรียญห้าบาทคุดตรงท่านผู้ชมฮะ ห้าบาทคุดตรงกับคุดเฉียงเนาะอ่ะมารวมกันเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือให้แอดมินเป็นผู้จัดการต่อไปนะ อี พี นี้ปะปาไม่เปิดให้นะเพราะว่าปาใส่ถุงมือเพราะว่าเทปกาวนี่ติดถุงมือหลังจากเปิดชิ้นแรกเนี่ยรับรองท่านผู้ชมฮะ จะไม่ได้ดูเหรียญหรอกดูปะปาแกะเทปกาวออกจากถุงมือก็จบรายการ <laughs> โอเคนะฮะเนาะอ่ะเราได้มากันหลายเลยท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญติดๆมาท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะนะเป็นเหรียญห้าบาทอ่าห้าบาทกาญจนาภิเษกซึ่ง ปกติธรรมดาเราก็ ไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการหรอกแต่ว่าเนี่ยแอดมินเขาจะดูท่านผู้ชมฮะเพราะปาสั่งไว้บอกไว้ว่าเอออันไหนที่เขาส่งหลักๆมาช่วยบ้างแต่ถ้ามีเหรียญที่เราไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการติดมาไม่มากนักเนี่ยก็อนุมัติอนุญาตให้ส่งมาจะได้ร่วมสนุกกันนะเออโอเคเนาะหากมากไปเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะแจ้งบอกไปเองว่าเออประมาณนั้นประมาณนี้อ่ะท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดเหมือนกับกล่องแรกเลยนะเนี่ยหนึ่งบาทหลังวัดท่านผู้ชมนะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดพระแก้ว แล้วต่อมาท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทเหรียญห้าบาทนิกเกิลท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญห้าบาทที่ลึกขนาดใหญ่นะก็น่าจะมีเวลาปะปนกันมาเพราะว่าด้านหน้าด้านหลังไม่เหมือนกันคนละวันละโอเคเนาะท่านผู้ชมอ่ะ ชึบอืมต่อมาอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งบาท เรือหงส์ท่านผู้ชมฮะ เป็นหนึ่งบาทเรือหงส์แบบนี้ก็ราคาไม่สูงนะฮะอาจจะเป็นเหรียญติดมาด้วยเวลาดูปะปาทำรายการท่านผู้ชมฮะนะก็ต้องต้อง ต้องลองสังเกตดูว่าบางครั้งดูเหมือนปะปารับซื้อหมดทุกชนิดราคา รับไหมท่านผู้ชมฮะถ้ามีเหรียญตัวเด็ดๆมาช่วยให้ให้ควบคุมเหรียญที่ ผลิตออกมามากเนี่ยยังไงดีฮะถ้ามีเหรียญเด็ดมาบ้างแอดมินก็จะรับแบบรับแบบนี้มาช่วยโอเคเนาะอ่ะ ตรงนี้อะไรกันเอ่ยท่านผู้ชมฮะตรงนี้คืออะไรกันเอ่ยอ๋อปะปาแตะแบบนี้ก็พอเนาะท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะเนี่ยหนึ่งบาทที่ระลึกเรารู้สึกว่าจะมีวาระเด็ดมาด้วยประมาณนี้โอเคนะฮะอันนี้ก็คือหนึ่งบาทสามรอบ จะมีสองชนิดราคาท่านผู้ชมฮะก็มีหนึ่งบาทสามรอบแล้วก็ยี่สิบบาทสามรอบวาระนี้มีสองชนิดราคายี่สิบบาท เนื้อเงินแล้วก็มาหนึ่งบาทเนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะไม่มั่นใจวันนี้แสงไฟพอมองเห็นไหมท่านผู้ชมมองเห็นไหมอ่ะตรงนี้ก็เป็น อ่าหนึ่งบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะนะหนึ่งบาทเรือหงส์แบบเมื่อกี้นี่แหละอ่ะชิ้นเดียวกันประมาณว่าน่าจะแตกออกหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะเนาะก็มีหนึ่งบาทเรือหงส์แล้วก็อ่าหนึ่งบาทที่ระลึกอ่ะอยู่ตรงนี้รวมกันเลยท่านผู้ชมปื๊ดอ่ะตรงนี้เนาะอ่ะอ่าตรงนี้จะเป็น ท่านผู้ชมฮะปะปาจะลองแกะดูนะอันนี้น่าจะต้อง ปะปาขอตรวจสอบขอแกะชิ้นนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะเพราะว่าเหรียญนี้เขามีอย่างที่บอกกันข้างต้นสมัยก่อนเราเป็นเหรียญแท้เหรียญปลอมเดี๋ยวปะปาขอส่องกล้องดูเนาะและรายการที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันท่านผู้ชมว่าเป็นสตางค์รูเนาะอ่าเป็นสตางค์รูเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอันนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันท่านผู้ชมขอตรวจสอบตรงนี้ก่อนมองเห็นไหมอ่ะตรวจสอบเหรียญคุดเก้าเหลี่ยมกันท่านผู้ชมฮะนะดูซิว่ามีเหรียญแท้ไหมจากตาเปล่าเป็นเหรียญปลอมเลยท่านผู้ชมมีเหรียญปลอมปะปนด้วยดูเหรียญนี้ก่อนเนาะอ่ะ อ่ะเหรียญนี้เหรียญแท้ฮะเหรียญแท้นะเจ้าของดูอยู่ไหม อ่าเหรียญนี้เหรียญแท้ฮะ อันนี้ก็เหรียญแท้แต่ว่าสภาพผุก่อนนิดนึงอ่ะอันนี้ปาปาบอกผ่านคลิปวิดีโอตรงๆเลยนะฮะจะให้เป็นหลักฐานช่วยกันเนาะอ่ะประมาณนั้นอ่ะมาดูเหรียญต่อมาท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ปาปาไม่มั่นใจท่านผู้ชมฮะนะรูปลักษณ์จะแตกต่างไปนิดนึงนะเดี๋ยวปาปาขอตรวจสอบเอ่อตรวจสอบใหม่ละกันดูทีท่านะท่านผู้ชมฮะ ดูภาพรวมทั้งสองเหรียญนี้น่าจะไม่ใช่เหรียญแท้ท่านผู้ชมฮะนะน่าจะไม่ใช่เหรียญแท้อ่ะดูทั้งหลายๆกรณีแล้วท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะสองเหรียญนี้น่าจะไม่ใช่เหรียญแท้ทั้งสามเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้แต่ว่าเหรียญนี้นั้นจะผุกร่อนฮะท่านผู้ชมฮะจะเป็นปัญหานิดนึงเวลาปอปาส่งออกอันนี้ปอปาให้รายละเอียดตรงนี้ไม่โกรธกันเนาะเนาะไม่โกรธกันนะฮะสองเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานพอจะน่าจะส่งต่อได้ในราคาที่ไม่สูงนักแต่เหรียญนี้ท่านผู้ชมอะเดี๋ยวให้แอดมินแจ้งกลับให้คุยกับแอดมินเนาะเขาจะผุกร่อนนะโอเคเนาะอ่ะสองเหรียญนี้ตีเป็นปลอมได้เลยฮะโอเคเนาะ มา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 เรามาดู รายการต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะลืมบอกใครที่มีนะสามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแท้ก็บอกว่าแท้ท่านผู้ชมฮะไม่ใกล้เคียงก็บอกว่าไม่ใกล้เคียงเนาะรับรองท่านผู้ชมฮะไว้ใจช่องประปาได้นิดนึงสำหรับ การรับซื้อเหรียญอันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญอ่า ห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามอ่ะท่านผู้ชมฮะปะปาไม่แกะนะฮะเนาะอ่ะปีสองสี่เก้าสาม นะ เราได้กันมาหลายเหรียญอ่ะติดมาก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะถ้ามีเหรียญหลักๆก็เราก็ลองมาดูนะลองส่งมาดูท่านผู้ชมฮะอ่าเราวางไว้ตรงนี้ทางด้านราคาก็ ทั่วไปก็รับกันรับซื้อราคาไม่สูงท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าปัจจุบันนี้ทั่วไปอาจจะซื้อกันในราคาเหรียญแล้วไม่เกินสองบาทด้วยบาทหนึ่งด้วยแต่แอดมินเขาน่าจะรับมาสูงกว่านั้นนะเราพยายามจะคืนน้ำใจเท่าที่เราจะคืนได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะฮะอันนี้เป็นเหรียญขอติดมาพร้อมกับเหรียญหลักๆที่เราอ่า ทำการประกาศรับซื้อไปเนาะอันนี้เป็นเหรียญสตางค์รูท่านผู้ชมฮะ เป็นสตางค์รูเนาะอ่ะดูปีพศไม่ออกท่านผู้ชมฮะ <laughs> ช่างเขาเนาะเรารู้ว่าเป็นสตางค์รูสตางค์รูนี่ ก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปวิดีโอใหม่เนาะบางทีป้าปาอาจจะยืมตรงนี้ไปทำคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเนาะโอเคไหมแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญเนื้อดีบุกครับท่านผู้ชมฮะอ่ะยี่สิบห้าสตางค์พบเจอกันได้ง่ายท่านผู้ชมฮะรูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ยนะ อืมนี่คือเหรียญที่ผ่านการใช้งานเนื้อดีบุกเขาจะผุก่อนได้เร็วท่านผู้ชมฮะนะก็ไม่มีนักสะสมนิยมเน้นหาแม้กระทั่งประชากรประชาชนสมัยยุคยุครัชกาลที่แปดเนี่ยรัชกาลที่นู้นมาเลยท่านผู้ชมฮะแปดเจ็ดอะไรประมาณนี้หกเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมกันนะเก็บ เก็บไว้ไม่ค่อยออกมาใช้นะ <laughs> ตั้งแต่สมัยโน้นมาแล้วตามข้อมูลมาโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะคลิปนี้เรามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญจากนักสะสม ที่อยู่ทางบ้านต่างจังหวัดเราได้กันมาสองชิ้นสองกล่องท่านผู้ชมฮะชิ้นหนึ่งกล่องหนึ่งก็มาจากจังหวัดปทุมธานีท่านผู้ชมมาเขตบางบัวทองปะปาว่าจะเป็นปทุมธานีเนาะจังหวัด ปทุมธานีท่านผู้ชมฮะอ่านนนนทบุรีท่านผู้ชมโทษทีนนทบุรีฮะเขตบางบัวทองบุรีเหมือนกันดิลีเหมือนกันท่านผู้ชมฮะโอเคนะฮะกล่องนี้กล่องแรกได้มาจากจังหวัดนนทบุรีและกล่องที่สองท่านผู้ชมฮะได้มาจากจังหวัดนครสวรรค์ขอบคุณเจ้าของเหรียญทั้งสองท่านเลยนะฮะที่ ให้ความไว้วางใจช่องของปะปาส่งเหรียญมาแบ่งปันขายให้กับช่องของปะปาแล้วท่านแล้วปะปาก็จะนำเหรียญของท่านนั้นถ่ายทอดแบ่งปันขายให้กับนักสะสมท่านผู้ชมฮะการวนเวียนของการสะสมเหรียญการเล่นหาเหรียญของอาเหรียญในประเทศไทยเหล่านั้นก็ยังคง มีกันต่อเนื่องท่านผู้ชมฮะนะยังมีกันต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันฉะนั้นก็เป็นเหรียญที่สะสมนะเป็นของมีค่าคุณค่าทางจิตใจก็เปลี่ยนมือกันไปนะ คุณขายมาผมขายออกอ่ะดูอิ่มดูเสร็จท่านผู้ชมฮะขายเอาราคาขึ้นก็ได้ขายได้กำไรช่วงราคาไม่ขึ้นเดือดร้อนเราก็สามารถจะนำเหรียญเหล่านี้ไปขายได้ นะอย่างน้อยๆก็ เป็นอะไรที่หมุนเวียนค่อนข้างดีเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่อ่ะคลิปนี้ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ